ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนฝนเคลื่อนเข้า 43 จังหวัด บ่ายค่ำดึกวันนี้ถึงพรุ่งนี้ พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติพฤหัสบดีที่ 17 มีนาคม พื้นที่ฝน 43 จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดสุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก ตาก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ นครสวรรค์ ชัยนาท อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี ปราจีนบุรี สระแก้ว นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด พัทลุง สงขลา ยะลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล และกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้มากสุดอยู่ที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน 30% ของพื้นที่ รองลงมาฝน 20% ของพื้นที่ ที่ภาคกลาง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ส่วนฝนน้อยที่สุดอยู่ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝน 10% ของพื้นที่ เนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ยังมีความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมภาคเหนือ ทำให้ภาคเหนือมีอากาศร้อน มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยนะครับอุณหภูมิสูงสุดบริเวณภาคเหนือ 34-39 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 32-35 องศาเซลเซียส ภาคกลาง 36-39 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก 32-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก 31-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก 33-35 องศาเซลเซียส และกรุงเทพมหานครปริมณฑล 34-37 องศาเซลเซียส ประกอบกับจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสาน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออกทำให้มีพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ขอให้ประชาชน บริเวณประเทศไทยทางตอนบน รักษาสุขภาพ จากสภาพอากาศที่ร้อนขึ้น ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้นไว้ด้วยสำหรับภาคใต้และอ่าวไทยมีลมตะวันออกพัดปกคลุม ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ สุดท้ายนี้แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมา โชคดีมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ